ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เย่เฉินไม่ใช่คนปกป้องเครือญาติ การกระทำร้ายความคิดของพ่อตาเขาครั้งนี้ย่ำแย่เกินไป ทั้งยังไม่ยอมสำนึกผิด แน่นอนว่าเย่เฉินไม่อาจลอบให้ความช่วยเหลือเขาอีก ดังนั้นพ่อตาเขาสร้างปัญหาครั้งนี้ เขาตัดสินใจปล่อยให้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น โจวเหลียงหยุนเวลานี้กลับเอ่ยคำพูดแทนเซียวฉางคุณ นายน้อยเย่ สิ่งที่คุณเซียวทำครั้งนี้นับว่าเข้าใจได้ในระดับหนึ่ง ครั้งนั้นเขาพลั้งมือทำแจกันตกแตกนั้นเป็นแผนการของฉัน ฉันให้คนทุบตีเขาเพื่อให้สมจริงมากขึ้น เขาแค้นฉันเป็นเรื่องสมควร เย่เฉินพยักหน้า ถอนหายใจ มีความแค้นแน่นอนไม่ใช่ปัญหา คิดแก้แค้นแน่นอนก็ไม่ใช่ปัญหา แม้ว่าวิธีลงมือไม่น่าดูสักหน่อย แต่กระนั้น เขาคิดทำให้คุณเสียหน้าฉันยังคิดว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ปัญหาคือ เขาไม่เข้าใจว่าอะไรเรียกว่ายอมรับความพ่ายแพ้ก่อนต้องเสียใจ ก่อนจางเอ้อเหมาเปิดเผยเรื่องนี้ เขาที่จริงไม่เสียเปรียบ ขายของนั้นให้อาโจกำไรไปสองแสน แต่ที่แย่คือใจคนไม่รู้จักพอ ทำตัวเป็นงูกลืนช้าง เมื่อรู้ว่าพระพุทธรูปสำริดขายได้ราคาสูงกลับคิดโลภอยากได้คืน หากเขาไม่ทำเกินเลย ฉันคงไม่ปล่อยให้จางเอ้อเหมาเปิดเผยเรื่องนี้ พูดจบ เย่เฉินถอนหายใจ สุดท้าย ตนเองความสามารถไม่เพียงพอ เดิมพันพ่ายแพ้ยังไม่ยอมหยุด ยังไม่ยอมทำใจยอมรับความพ่ายแพ้ โจวเหลียงหยุนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ยี่สิบล้านสูญหายไปในพริบตา คนส่วนใหญ่ไม่อาจยอมรับได้ เป็นที่เข้าใจได้ที่คุณเซียวต้องการได้กลับคืน โจวเหลียงหยุนกล่าวต่อว่า ผลกระทบหลังจากนี้ ขอเพียงฉันไม่พูดออกไป ไม่แจ้งตำรวจ หากมีคนในสมาคมช่วยพูด ควรเหลือที่ว่างให้เขาอยู่ เพียงแต่ในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างผู้ร่วมงานอาจตึงเครียดบ้าง เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ปล่อยเขาไป เรื่องนี้ฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งแล้ว เย่เฉินเห็นด้วยกับความเห็นของโจวเหลียงหยุน แม้พ่อตาของตนเองใช้ชีวิตอย่างไร้สาระ แต่เขาไม่เคยประสบปัญหาใด ตั้งแต่จบมหาวิทยาลัยอยู่ตระกูลเซียวกินดื่มรอความตาย กระทั่งนายผู้เฒ่าเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ชีวิตจึงค่อยจมดิ่งลง ที่สำคัญคือเขาถูกมาหลันข่มเหงมานานปี นายหญิงผู้เฒ่าและพี่ใหญ่กดหัวเขาไว้ รังเงินรังทองก็นอนราบ คอกโคลนรังสุนัขก็ยังคงนอนราบ ที่เขาต้องการเป็นประธานสมาคมจิตรกรรมและภาพอักษรนั้น ไม่ใช่เพราะความทะเยอทะยานอยากก้าวหน้าที่สูงส่งใด เขาเพียงต้องการโอ้อวด มีหน้ามีตาเมื่อพบบุคคลภายนอก เมื่อเทียบความสามารถของพ่อตาตนเอง ยังไม่อาจสู้ชายหนุ่มหญิงสาวที่มีประสบการณ์ทำงาน สามถึงห้า ปี หลายปีมานี้เขาไร้ความทะเยอทะยาน ปล่อยชีวิตตามยถากรรม ครั้งนี้กลับมีแรงบันดาลใจอยากเป็นประธานสมาคมจิตรกรรมและภาพอักษร วันๆจดจ่อแต่เรื่องนี้ แต่เรื่องเป็นประธานคงไม่สมหวัง หากเขาเป็นประธานจริง ทุกคนในสมาคมคงต้องลาออกทั้งหมด แต่เย่เฉินคลานเกินกว่าจะสนใจเรื่องนี้ เดิมเขากังวลพ่อตาเขาและจางเอ้อเหมาจะใช้ความรุนแรงกับโจวเหลียงหยุน ตอนนี้วิกฤตผ่านพ้น กลายเป็นเรื่องน่าขันที่พวกเขาช่วยเหลือโจวเหลียงหยุนตั้งหลักได้บนถนนโบราณ เย่เฉินถามเขาว่าอาโจว หลังจากนี้คิดจะทำอย่างไรต่อไป โจวเหลียงหยุนตอบว่า ฉันไม่ต้องการมีชื่อเสียง อยากเปิดร้านทำงานไปเรื่อยๆ จู่ๆได้รับความนิยม แต่ละวันมีคนมาให้ฉันประเมินมากมาย สิ่งนี้ถือเป็นดาบสองคม ฉันคิดจะลดความร้อนแรง ปิดร้านเร็วขึ้นรับลูกค้าน้อยลง ผ่านไปสักเดือน ความนิยมคงลดลง พูดจบ โจวเหลียงหยุนกล่าวเสริมว่า เมื่อความนิยมลดลง ฉันจะทำธุรกิจแบบพอเพียง อย่างไรฉันไม่ได้คิดหาเงินทอง ไม่ต้องพูดถึงทำธุรกิจใหญ่โต ชีวิตในจินหลิงไม่เร่งรีบ ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ฉันคิดจะเกษียณอยู่ที่นี่ เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า ตระกูลรอชัยควบคุมได้ไม่ยาก แต่ไม่รู้ผู้ชิงหุยยังให้ความสนใจเป่าฉวงสี่ทิศและข่าวคราวของคุณหรือไม่ หากผู้ชิงหุยถูกกำจัดในอนาคต คุณจะเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ โจเหลียงหยุนยิ้ม พูดว่า ฉันเชื่อความสามารถของนายน้อยเย่ วันนั้นจะมาถึงในไม่ช้า พูดจบ โจเหลียงหยุนนึกขึ้นได้ ถามว่า ใช่แล้วนายน้อยเย่ คุณทานอาหารค่ำหรือยัง ทานด้วยกันไหม แถวนี้มีร้านรสชาติดี สั่งมาทานที่ร้านดีไหม เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ดี ช่วงนี้ภรรยาฉันแต่ละวันทำงานล่วงเวลาทุกคืน ฉันจะอยู่รับประทานอาหารกับคุณ ขณะที่พูด เขานึกถึงใครบางคน พูดกับโจเหลียงหยุน จริงสิอาโจ มีคนรู้จักเก่าก่อนของคุณอยู่ในจินหลิง ช่วยสั่งอาหารเพิ่มอีกหลายจาน ฉันจะโทรไปเรียกเขามา บทที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบแปด เวลาเดียวกัน เสี่ยวฉางคุนเดินออกจากถนนโบราณด้วยความสิ้นหวัง เรียกแท็กซี่บอกคนขับ ไปเทียนเซียงฟู่ เสี่ยวฉางคุนไปเทียนเซียงฟู่ คิดเชิญประธานเปยรับประทานอาหารพูดคุยกันที่นั่น ดังนั้นเขาโทรหาหงห้าก่อน พูดอย่างกระตือรือร้น ท่านห้า ฉันเอง เสี่ยวฉางคุน หงห้าถามด้วยน้ำเสียงไม่เย็นไม่ร้อน คุณเสี่ยว โทรหาฉันมีเรื่องอะไร เสี่ยวฉางคุนพูดอย่างเร่งรีบ เรื่องเป็นเช่นนี้ท่านห้า ฉันอยากจองห้องเล็กๆ คิดเชิญประธานของเรามาทานอาหารค่ำวันนี้ หงห้าปฏิเสธด้วยความสุภาพ ขอโทษคุณเสี่ยว มีแขกผู้มีเกียรติจองเทียนเซียงฟู่ไว้คืนนี้ ไม่ให้คนนอกรบกวน ไว้พวกเราค่อยคุยกันทีหลัง เสี่ยวฉางคุนคิดไม่ถึง หงห้าผู้เคยมีน้ำใจเอื้อเฟื้อจะกระทำต่อเขาหยาบคายเช่นนี้ ทำให้เขารู้สึกถึงช่องว่างในใจ ทำได้เพียงพูดอย่างขมขื่นได้ท่านห้าในเมื่อวันนี้ไม่สะดวกค่อยคุยกันวันหลังขอบคุณหงห้ารับคำอืมคราหนึ่งพูดว่าไม่มีอะไรฉันขอวางสายก่อนตอนนี้กำลังยุ่งพูดจบไม่รอคำตอบเซียวฉางคุณหงห้าวางสายทันทีนี่ไม่ใช่ความผิดหงห้าเขาให้ความเคารพเย่เฉินอย่างถึงที่สุดแน่นอนว่าเคารพเซียวฉางคุณด้วยแต่ครั้งนี้เย่เฉินสั่งมาต้องการให้พ่อตารู้ผลของการทำผิดแน่นอนเขาไม่กล้าทำดีกับเซียวฉางคุณการตอบสนองต่อการร้องขอต้องแสดงทัศนคติที่เย็นชาเพื่อที่เซียวฉางคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเวลานี้เซียวฉางคุณรู้สึกหดหู่อย่างยิ่งอดไม่ได้ต้องถอนหายใจกับตัวเองคิดไม่ถึงเรื่องเลยเถิดมาถึงขั้นนี้แม้แต่ท่านหงห้ายังไม่อยากพบหน้าฉันหากรู้แต่แรกฉันแม่งเก็บเงินสองแสนไว้เงียบๆเที่ยวให้สนุกที่ดูไบไม่เพียงมีสองแสนอยู่ในมือสมาคมก็ไม่รู้เรื่องเหล่านี้ท่านหงห้าก็ไม่ปฏิบัติต่อฉันเช่นนี้เซียวฉางคุณผู้เต็มไปด้วยความเสียใจนั่งคนเดียวบนเบาะหลังรถแท็กซี่น้ำตาแห่งความคับข้องใจแทบจะหยาดหยดเมื่อเห็นคนขับมองเขาเงียบๆผ่านกระจกมองหลังเขาหันหน้าไปด้านข้างหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรหาประธานเป่ยทันทีที่สายถูกรับประธานเป่ยถามเขาว่าฉางคุณเรื่องเป็นอย่างไรจางเอ้อเหมายินยอมไหมประธานเป่ยยังคงรอเซียวฉางคุณติดต่อท่านหงห้าให้กดดันจางเอ้อเหมาลบล้างข่าวลือแต่เซียวฉางคุณรู้อยู่ในใจไม่มีโอกาสลบล้างข่าวลือนี้ดังนั้นเขาได้แต่พูดด้วยความอับอายประธานเป่ยจางเอ้อเหมาไม่อยู่ในการควบคุมชายคนนี้ตั้งใจแน่วแน่จะเผชิญหน้ากับฉันท่านหงห้าก็ช่วยไม่ได้เขาก็ลำบากใจจางเอ้อเหมาเป็นที่ปรึกษาของเขาเขาอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่สะดวกจะเข้าไปแทรกแซงประธานเป่ยเม้มริมฝีปากพูดว่าอายานี่ยากจะจัดการหากคุณหยุดข่าวลือไม่ได้ก็ไม่อาจหยุดปากคนในสมาคมได้เสี่ยวฉางคุณพูดอย่างเร่งรีบประธานเป่ยแม้จางเอ้อเหมาจะไม่ออกมาหักล้างข่าวลือแต่ฉันรับประกันเรื่องนี้จบลงแค่นี้สิ่งที่จางเอ้อเหมาพูดเรื่องฉ้อโกงนั้นไร้สาระอย่างแท้จริงฝ่ายโจเหลียงหยุนยังบอกว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดจะไม่มีการดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นประธานเป่ยพึมพำเรื่องนี้เรื่องนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่ไม่อาจให้คาราคาซังเช่นนี้เสี่ยวฉางคุณกล่าวอย่างเร่งรีบแม้เรื่องจะไม่คลี่คลายแต่ไม่พัฒนาไปสู่เรื่องร้ายแรงผ่านไปไม่กี่วันคงไม่มีคนสนใจ ประธานเป่ยกล่าวว่า ฉางคุณ คุณคิดว่าคนภายนอกไม่สนใจ แต่คนในสมาคมคงไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆ ประเด็นสำคัญคือ ตอนนี้คุณเป็นผู้บังคับบัญชาอันดับสอง ขวางทางคนมากมาย เหมือนทุกคนเข้าคิวหน้าห้องน้ำอยากเบียดคนตรงหน้าให้ตกไป พวกเขาไม่ยอมแพ้แน่นอน ฉันกลัวว่าพวกเขาจะสร้างปัญหาไม่หยุด ประธานเปยเวลานี้ก็ตกอยู่ภาวะกดดันอย่างมาก ในความเป็นจริงเขาไม่คิดจะให้เซียวฉางคุณเข้ารับตำแหน่งต่อจากเขาอีก ไม่เช่นนั้น ความกดดันทั้งหมดจะมุ่งมาที่ตัวเขาเอง เซียวฉางคุณทำเรื่องอื้อฉาวแต่ตนเองยังให้ตำแหน่งเขา นั่นรังแต่สร้างปัญหาให้ตนเอง คนอื่นจะว่าตนเองปกป้องเขา แต่เขาไม่กล้าแข็งกร้าวต่อเซียวฉางคุณมากจนเกินไป ท้ายที่สุด เขาไม่รู้ตอนนี้ท่านหงห้ามีทัศนคติอย่างไรต่อเซียวฉางคุณ หากว่าตนเองทำให้เซียวฉางคุณขุ่นเคือง เส้นทางอนาคตตนเองคงไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้น ความปรารถนาสูงสุดของประธานเป่ยตอนนี้คือ ให้เซียวฉางคุณสละสิทธิ์เข้าชิงตำแหน่งประธาน หากดีที่สุด เขาลาออกจากตำแหน่งรองประธานบริหารด้วย หากเป็นเช่นนี้ รองประธานแต่ละคนจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้น ตนเองก็จะสามารถควบคุมพวกเขาได้ ต่อให้ปล่อยเซียวฉางคุณไว้ในสมาคมก็จะไม่สร้างความขุ่นเคืองให้สาธารณชน เซียวฉางคุณยังไม่เข้าใจความหมายในคำพูดของประธานเป่ย ดังนั้นเขาจึงพูดว่า ประธานเป่ย คนเหล่านั้นเป็นเพียงตั๊กแตนหลังฤดูศาสตร์ สร้างความปั่นป่วนได้ไม่กี่วัน เมื่อคุณเลื่อนตำแหน่งฉันเป็นประธาน แน่นอนฉันมีวิธีจัดการกับพวกเขา ทำให้พวกเขาประพฤติตนเรียบเรียบร้อยร้อย ประธานเป่ยพูดอย่างเร่งรีบ ฉางคุณ คุณยังไม่เข้าใจ ตอนนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่คุณจะได้เป็นประธานหรือไม่ แต่คุณยังอยู่ในสมาคมต่อไปได้หรือไม่ พวกเขาต้องการถอดคุณออกจากสมาคม ไม่เช่นนั้น หากเรื่องราวเลยเถิดฉันต้องไปรายงานสถานการณ์ให้ผู้ใหญ่ทราบ นี่เป็นเรื่องทำลายชื่อเสียงของสมาคม คุณถอนตัวจากสมาคมเถอะ ฉันปกป้องคุณไม่ได้ ทันใดนั้นเซียวฉางคุณตื่นตระหนก น้ำเสียงวิตกกังวลมากจนแทบร่ำไห้ โพล่งเอ่ยปากขอร้อง ประธาน ฉันขอร้องคุณช่วยฉันสักครั้ง ตอนนี้ฉันสูญเสียเงินไป คุณไม่อาจให้ฉันออกจากสมาคมอีก